นะครับในวันนี้เราจะมาเล่นเกม The Battle Cat ก่อนจะไปดูกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ไป โอเคครับทุกคนบ๊ายบาย เฮ้ย อัปเดตแล้วเหรอเฮ้ย ทุกคนอัปเดตแล้ว ไอเลยทุกคนเข้ามาด้วยนะครับเข้า ผม ผมไม่แต่ผม รับของก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปในด่านนะครับ ทุกคน เฮ้ย อันนี้นี่หว่าทุกคน อันนี้เนี่ยครับนักชุดบาสเนี่ยครับ โอ้โหจัดเลยจัดเลยไม่เนี่ยจัดเลยไม่เนี่ย อ่าขอสุ่มมันนี้ก่อนนะครับทุกคน นะครับ โอ้โห อืมหือดี ใช่ขออีกขออีกนะครับทุกคนโอ้โหเกลือทุกคนเกลือจะจัดเลย เกลือโคตรเกลือเลยทุกคน อืม โอเคครับอีโวแล้วครับอีโวครับทำแล้ว เดี๋ยว ครั้งก่อนผมถ่ายช้าเกินไปหน่อยนะทุกคน ขออภัย ขออภัยจริงๆครับขออภัย สิบสามวันไหนดูตู้นี้ ไหนดูตู้นี้ดิ อันนี้ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค อันนี้แทบ อืมอืมโอ้ย นุก อืม เฮ้ยทำไมไม่ตีตัวชุดชุดบาสล่ะฮะ ฮะ ฮะฮะฮะ ไม่มีตัวชุดบาสเฉย เฮ้ยทุกคนไม่มีตัวชุดบาส เฮ้ยทุกคนไม่มีตัวชุดบาส ไม่มีได้ไงทุกคน แปลกๆนะทุกคนแปลกๆมากแปลกมาก บัตรทองบัตรทองยังไม่มาบัตรทอง นะครับ เราจะไปเล่นด่านกัน เดี๋ยวก่อนจะไปเล่นด่านเราก็มาเก็บของก่อนนะครับ ทุกคน เอ่อขอโทษนะครับที่เสียงเบาๆมันเบาก็อย่างนี้แหละครับมันเบา ขออภัยจริงๆ หมด นะครับ ใครที่มาดูคลิปนี้ขอบคุณนะครับ กดติดกดอย่าลืมนะครับกดกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกดติดตามด้วย กดติดตุ่มนั่นแหละ ไม่ได้อะไร มาลองเล่นหน่อยนะครับทุกคน เสียงเบาหน่อย ขอไปจริงๆเสียงมันเท่านี้เองครับ What the heck What the นี่มันอะไร มันแปลกๆนะทุกคน อะไรวะเนี่ย ฮะ เออ แนวคิดแคท ครับทุกคนไปก่อนนะ เดี๋ยวขอเรียกอูเบอร์สามเอ่อหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบมานะ เดี๋ยวจะค่อยเรียกอีโดดาโดชิ What the fuck แมติดสโล เอาแมวนะบอก มันอะไร เดี๋ยว เฮ้ยแมวกากเลยวะฮะแมวเราฝั่งเราก็กากเลยแต่หมา What the โอเค เออ มีบอสต่อมีบอสต่อ ไม่ได้ โอ้โห อะไรเนี่ยโอ้ คนไม่ได้อะไร ไม่ได้ครับ ไม่ได้ อะไรหนึ่งตัวอะไรหนึ่งตัวลองก่อนนะทุกคน โอ้โห What the มันอะไรเนี่ย โอ้โห เกลียดเสียงเพลง ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ยโอ้โหทุกคน ดอก โอ้ยทำไมก้อนใหญ่อย่างทุกคน สู้แมวกำติดไม่ได้วะดอกสุดเลย กระปุดเอาเลย เจ๋ง โอเคชนะแล้วทนชนะแล้ว โอ้ไม่ได้อะไร เกลือเหมือนเดิม แต่ผมก็งงกับไอ้ด่านนั้นนะ ด่านไอ้ไอ้ไม่ใช่ด่านนะอืมมันต้องสุ่มอะงง เออไม่เอาดีกว่าไม่เล่นไม่เล่น นี่มาทุกคน อะไรนะครับทุกคน เอ้ย Assassin Bear เปล่า ไม่ใช่ Assassin Bear ใช่ไปเลย ใช่ เอ ขอสุ่มก่อนนะครับทุกคนนะครับใครที่ดูคลิปนี้ขออภัยนะครับเสียงมันเบาครับเสียงมันเบา ครับ เออเออ ขออีกขออีกขออีกนึง เออแมวปลาแมวปลาแมวปลานะครับทุกคน โอ้โห เออ เออเล่นอะไรดีครับ ช่วยคอมเมนต์หน่อยครับด่านด่านที่คุณอยากให้เล่นนะครับผมก็จะเล่นด่านนั้นแต่ผมขอฟาร์มกระป๋องแมวก่อนนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว เพียงผิด ฟาร์มกระป๋องแมว ครับขอฟาร์มก่อนนะครับทุกคน ขอฟาร์มกระป๋องแมวก่อน อือหือ ง่ายๆทุกคน ตอนที่ผมให้ดูตัวตัวต่างๆ Uber Uber ทุกตัว นั่นคือ Uber ที่ผมสุ่มได้ อย่างวันครบรอบนะครับครบรอบของเกม The Battle Cat นะครับ เขาแจกกระป๋องแมวไม่รู้ว่าปีใหม่เขาจะแจกอะไรบ้าง แต่ผมขอสอบถามผู้รู้นะครับว่า ตู้ไอตู้นักบาสนั้นนะครับคือถ้าเราสุ่มแล้วจะเราจะได้ไหมครับหรือหรือไม่ได้หรือจะอะไรครับมันคืออะไรครับ ผมอยากรู้ครับ ขอผู้สอบถามหน่อยนะครับ ผู้รู้นะครับ เพราะผมไม่รู้ฮะ มาครับมาครับมา ไอตัวลิงเลียลิ้น โอ้จังหวะนี้ โอ้เพื่อนชนะเปล่าโอ้ใช่ครับชนะอยู่ครับ ได้อีกมาสองก้อนครับ ไม่ได้ขนลุกเลยครับทุกคน เนี่ยขอสอบถามหน่อยครับเนี่ยไอไอตัวที่นักบาสเนี่ยที่มันตรงเนี้ย เออมันต้องทำยังไงครับหรือสุ่มแล้วได้เลย หรืออะไรหรืออะไรไม่เข้าใจ ขอลองเอาสักสัก สัก สักสักเอ้ยเจ๊ทุกคนคืออะไรอยากสุ่มเลยนะเนี่ย ขัดใจผม งั้นผมสุ่มเลยนะครับทุกคน สุ่มเลยนะ อือหือ ไม่เป็นไร เอออีอี เอ่อโอ ไม่เป็นไร เกลือ เกลือคุณเกลือ ไม่เป็นไรทุกคนเกลือเกลือ แต่ผมก็ยังงงว่ามันมันไม่มีได้ยังไง นะทุกคน เนาะขอไปดูแมวก่อนนะครับทุกคน อ่าแคนแคน เอ่อขายผลไม้สี แดงสีชมพู จะอีโวได้ เอ่อ ต้น เออเอามาได้สี่สิบ ชัวร์คุ้มเปล่าทุกคน แต่ไอ้ที่ผมสุ่มตู้เนี้ยตู้เนี้ยตัวเนี้ย ไม่ได้อะไรเลยได้เกลือแทนครับ ผมว่าไม่คุ้มอะ ก็ อืมเอาไงดี อันนี้ก็ไม่พอนะครับทุกคน เฮ้ยพออยู่พออยู่โอเคครับเล่นต่อสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เอออันนี้แมว แมวกาหงมา <coughs> เออขอโทษครับคุณ ไอไอแล้วก็รู้สึก แบบไออะไอมันไอแบบ จะเลอะเขาจะชน ขออภัยนะครับ อันนี้โอเวอร์ไป อูโอเวอร์ผมนะต่อยครั้งละสามพันถ้า เลิกตันผมไม่รู้เหมือนกันครับ มีสองร่างร่างนี้กับร่างแรกร่างแรกจะเป็นร่างสีขาวหมัดสีส้มๆครับอิดารายุยิเอ้ยอิโตตาโตชิเออ นะทุกคนขอโทษขอขอโทษนะครับที่ผมพูดชื่อผิด อ่ามีบอสแน่นอน ถุยโอเสียเปล่า เย้ เฮ้ยก็ไม่ได้ของหนูเลยทุกคน เอ่อน่าจะ เอ่อ มีอันนี้เปล่า เปิดคอสโมเอ่อ อืมอืมโอม เล่นไปแล้ว เจ็ด สิบสองชั่วโมง สองนาทีมีแมวหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบห้าตัว ถึงสุดๆมีเหรียญแมว แปด เจอศัตรู สองร้อย ห้าตัวนะครับ โอ้โห แม่ น่าจะ ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ น่าจะมีแค่ให้ดูแค่นี้แหละครับ นะทุกคน อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้านะครับ